ดูตัวอย่างนะครับ เป็นข้อสอบเอนทรานซ์ปีสามแปด นักเรียนคนหนึ่งถือเชือกเบา ผูกติดกับแท่งวัตถุมวล สองกิโล ให้หาแรงตึงเชือกเมื่อดึงเชือกด้วยความเร่ง ห้า เมตร per sec square อันนี้ไม่ได้ให้รูปมานะครับ แล้วก็วาดรูป วาดรูปมาก็จะเป็นอย่างนี้คือมีคน ถือ มวลมีเชือกผูกกับมวล สองกิโลกรัมนะ แล้วก็ดึง ขึ้น ดึงมวลขึ้นด้วยความเร่งเท่ากับห้า สองกิโลกรัม ด้วยความเร่ง เท่ากับห้า ด้วยความเร่งเนี่ย แรงตึงเชือกตรงนี้ก็จะเป็นแรงตึงเชือก ทิศทางลง จะเป็น เอ็ม จี จาก ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับ ซิกมา F นะ A มีทิศทางขึ้นนะครับ T มีทิศทางขึ้นเดียวทางเดียวกันนะ ก็ใส่ T ทิศทางลงคือ เอ็ม จี นะ ก็จะเป็นลบ เอ็ม จี เท่ากับ เอ็ม เอ T ลบ M สองกิโล คูณ G สิบ เท่ากับ M ก็คือสอง A เท่ากับห้า ย้ายสมการ จะได้ T เท่ากับ สามสิบ ตัวอย่างต่อไป เอนทรานซ์ปี สี่หนึ่ง มวลสองก้อน ก้อนละหนึ่งกิโล ผูกติดเชือกน้ำหนักเบา และแขวนติดกับเพดานลิฟต์ดังรูป ถ้าลิฟต์เคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งสองเมตร per sec square จงหาแรงตึงเชือกที่เส้น ที หนึ่ง และ ที สอง อันนี้ก็มีดังรูปก็จะมีรูปออกมานะแบบนี้นะครับผูกติดข้างบน อัตราเร่ง ความเร่งตัวทีความเร่งเนี่ย ความเร่งลิฟต์ลงมีความเร่งเท่ากับสองให้เป็นความเร่งเท่ากับสอง ทีหนึ่งความขึ้นทีสองทิศทางลง เอ็ม จี เรามาคิดที่มวลหนึ่งกิโลด้านล่างนะฮะ คิดที่มวลหนึ่งกิโลกรัมด้านล่าง ก็เป็นจากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ มวลหนึ่งกิโลอันล่างนะมวลหนึ่งกิโลข้างล่าง A มีทิศทางลงนะก็ทิศทางเดียวกับทิศทางของ A ก็คือ เอ็ม จี เอ็ม จี ก็คือมวลตัวล่าง ก็เราคิดที่หนึ่งกิโลใช้มวลตัวล่าง G ทิศทางขึ้นเป็น ที สอง เป็นลบเท่ากับ M ตัวล่าง A M ตัวล่างมีค่าเท่ากับหนึ่งกิโลคูณ G สิบลบ G สองเท่ากับ M ล่างหนึ่งคูณด้วย A A B เท่ากับสองย้ายสมการ T สองจะได้ T สองเท่ากับแปด นี่โจทย์ ให้หา ที หนึ่งด้วยนะ ที หนึ่งและ ที สองนี่หา ที สองไปแล้วก็มาหา ที หนึ่ง ที หนึ่งอยู่บนตรงนี้นะ เราก็คิด ทั้งระบบนะคิดทั้งระบบ คิดทั้งระบบเนี่ยก็จะมีมวลอยู่สองก้อนก็คือหนึ่งกิโลกับหนึ่งกิโลนะหนึ่งบวกหนึ่ง กิโล ก็จากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะเมื่อคิดทั้งระบบนะ A ลงใช่ไหมครับ A ลงก็เป็น เอ็ม จี แต่ เอ็ม จี นี่คิดทั้งระบบก็มีหนึ่งบวกหนึ่งนะหนึ่งบวกหนึ่ง G G ก็คือสิบ เท่ากับ โทษที ทิศทางขึ้น ที หนึ่ง มีทิศทางขึ้น ก็เป็นลบ ที หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม เอ นะ เอ็ม เอ ทำนองเดียวกันเมื่อ เอ็ม เอ คิดทั้งระบบ ก็เป็น หนึ่งบวกหนึ่ง A เท่ากับสอง ย้ายสมการก็จะได้ T หนึ่งเท่ากับ ยี่สิบสี่ ตัวอย่างต่อไป เอนทรานซ์ปีสี่หนึ่ง ชายสองคนมวลห้าสิบและหนึ่งร้อยกิโลกรัม ยืนอยู่บนลานน้ำแข็ง ราบและลื่น ผูกติดกันด้วยเชือกเบายาวเก้าเมตร เมื่อชาย มวลหนึ่งร้อยกิโล ดึงเชือกเข้าหาตัวเอง เขาจะเลื่อนไปชนกันณตำแหน่ง ที่ห่างจากเดิมของเขาเป็นระยะเท่าไหร่ <coughs> อันนี้ไม่มีรูปนะฮะ บอกว่าเขาจะเลื่อนไปชนณตำแหน่ง ที่ห่างจากเดิมของเขาเป็นระยะเท่าไหร่ ชายกิโลชายหนึ่งร้อยกิโลก็ดึงมาเนี่ย ห่างจากเดิม เป็นเท่าไหร่ ให้เป็น x นะครับ เป็นเท่าไหร่ให้เป็น x ก็คือตรงนี้ ชายหนึ่งหนึ่งร้อยกิโลกับหนึ่งห้าสิบกิโล นะ เชือกยาวเก้าเมตรนะครับ ชายร้อยกิโลดึง เชือก แล้วทำให้ ชายทั้งทั้งชายห้าสิบและร้อยคนเนี่ยมาอยู่รวมมาอยู่ที่จุดเดียวกัน แต่โจทย์ถามว่าชายคนที่ร้อยกิโลเนี่ยจะอยู่ห่างจากเดิมเนี่ย เท่าไหร่ ห่างจากเดิมให้เป็น x นะนี่ชายเดิม ร้อยกิโลห่างจากเดิมเป็น x เมื่อให้เป็น x ตรงนี้ นะ ก็ จะเป็นเก้า ลบด้วย x เชือก เป็นเส้นเดียวกันนะแต่ระยะ ช่วงนี้ให้เป็น ที หนึ่ง ระยะช่วงนี้ให้เป็น ที สอง แต่แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากเป็นเชือกเดียวกันเนี่ย ที หนึ่งจะเท่ากับ ที สอง นี้เราแบ่งเป็นสองช่วงนะ ช่วงนี้ สมการหนึ่ง ช่วงนี้ อีกสมการหนึ่ง จากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะ อันนี้ก็เหมือนกันก็จากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ช่วงนี้ ช่วงนี้ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะตรงนี้เราให้เป็น ที หนึ่ง F ก็คือ ที หนึ่ง เท่ากับ M M ก็คือมวลห้าสิบกิโล A ให้เป็น เอ หนึ่ง พอมาตรงนี้นะ จากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ แต่ตรงนี้เป็นอะไร ที สอง ใส่ ที สอง เท่ากับ M M มวลมีค่าหนึ่งร้อย ใส่หนึ่งร้อย เอ สอง พอมาด้านนี้ เอ หนึ่ง ย้ายสมการนะก็จะได้ เอ หนึ่ง เท่ากับ ที หนึ่ง ส่วนห้าสิบ มาด้านนี้ก็จะได้ เอ สอง เท่ากับ ที สอง ส่วนร้อย จาก สมการ S หนึ่ง เท่ากับหนึ่งส่วนสอง คูณ เอ หนึ่ง คูณ ที หนึ่ง ยกกำลังสองนะ อันนี้ก็เหมือนกันก็จะเป็น เอ สอง เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง เอ สอง ที สอง ยกกำลังสอง ตามที่บอกมาว่า ที สอง เชือกเส้นเดียวกันเท่ากับ ที หนึ่ง นะ ก็ตีเพื่อผิด มัน T เหมือนกัน เลยงง อันนี้มัน T ใหญ่กับ T เล็ก อันนี้คือ T เล็ก T เล็ก ที หนึ่ง ที สอง ยกกำลังสองเนี่ย T เล็กคือเวลานะครับ เวลาเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเลื่อนจากตำแหน่ง เลื่อนไปชนกันหน้าตำแหน่งที่ห่างจากเดิมขอเป็นระยะใด เมื่อดึงมาเนี่ยเมื่อมาอยู่ตำแหน่งเนี่ยเวลา จะเท่ากันนะครับ เมื่อเวลาเท่ากัน ก็ตัดออกไป ตัดออกไป เอส หนึ่ง นะ เอส หนึ่ง ทางนี้ เอส หนึ่ง ก็คือระยะ เก้าลบ x เก้าลบ x เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง ที หนึ่ง ก็คือ t ส่วน ที หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือ เอ หนึ่ง เท่ากับ ที หนึ่ง ส่วนห้าสิบนะแล้วก็ใส่แทนมาเป็น ที หนึ่ง ส่วนห้าสิบ ตรงนี้ก็เป็น เอ สอง ก็คือ x นะ x เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ สอง ก็ คือ ที สอง ส่วนร้อย ที สอง ส่วนร้อย จาก แรงตึงเชือกเนี่ย ที หนึ่ง กับ ที สอง เป็นเป็นเส้นเดียวกันเนี่ย จะมีค่าเท่ากัน นั้น ที หนึ่ง กับ ที สอง ตัดออกไป ตรงนี้ก็จะเหลือ เก้าลบ x เท่ากับ สองคูณห้าสิบ ก็เป็นหนึ่งส่วนร้อย ตรงนี้ x เท่ากับ สองคูณร้อยก็เป็นหนึ่งส่วนสองร้อย เราให้ตรงนี้เป็นสมการหนึ่ง ตรงนี้เป็นสมการสอง เอาสมการสองไปหารสมการหนึ่งนะ ก็จะได้เก้า เก้าลบ x หารด้วย x นะ ตรงนี้ก็หนึ่งส่วนร้อย หารด้วยหนึ่งส่วนสองร้อย หนึ่งส่วนร้อยหารส่วนด้วยสองร้อยก็คือสองนะ ย้ายสมการก็จะได้ x เท่ากับสาม